กินข้าวแล้วก็ไปเฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปกไปบัสุกุสุคนสุขเอาค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะจ๊ะ พบกับอัมรากากีจะค่ะราชนีแห่งท้องทุ่งสวยรวยมากมีบ้านมีรถคโรบีบีมีตุ๊กตาบราย วันนี้จะนางจะทำอาหารเช้าพี่น้อง ปิ้งปลาทูเค็มปลาทูหอมนั่นเองเจ้าค่ะ ก็ใส่ทั้งพริกแล้วก็หอมหัวแดงเจ้าค่ะ ต้านโควิด ต้านนางโควิดเจ้าค่ะ นางสิตำแจ่วหมักเล่นเจ้าค่ะ กินกับข้าวร้อนๆนะเจ้าค่ะ ใส่กระเทียม นางจีกระเทียมเจ้าค่ะ จีกระเทียม วันนี้จะตำแต่พวกเครื่องสมุนไพรกินนะคะ ฝนตกพี่น้องฝนตกเจ้าค่ะ ว่าจะไปหาเห็ดก็ไม่ได้ไป เห็ดก็เจ้าขี่รถไปด้วยบ่ไป ใส่หอมหัวแดงด้วยเจ้าค่ะ ตำมักเล่นพี่น้องตำมักเล่น สิว่าเราก็แจ้วมักเล่นหั่นนะ เอาเปลือกมันออกค่ะ เปลือกมะเกล่นออก ตำง่ายๆกินง่ายๆนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันค่ะ พิถีพิถันค่ะ พิถีพิถันก็อยู่นี่แหละค่ะ ไม่ต้องกินนะคะ กว่าจะได้กิน เดี๋ยวจะตำกบใส่ หัวข่าต่อพี่น้อง ปิ้งกบเรียบร้อยแล้วแหละ โอ้ยผงวิเศษ ขาดไม่ได้นะคะผงวิเศษ นี่เป็นอะไรเทพ น้ำปลาใส่แต่น้ำปลานะคะนางไม่ใส่ปลาแรก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ ฝนตกอากาศดีดีพี่น้อง เอา ใส่ใบหอมลงไปหน่อยนึง เจียวสิได้มีกลิ่นหอมกลิ่นฉุนต้านนางโควิดจ้ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวเช้านำกันเด้อ หน้าล้างอะไรบ่แม่นเราบ่ทันล้างเด้อแต่ว่าหัวน่ะบ่ทันได้หวี <laughs> บ่มีเวลา บ่มีเวลาหัดหวีหัว เอาตื่นมาแล้วก็แล่นเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้ว หัวก็อยู่ส่วนหัวค่ะ สิมาพิธีพิถันพี่ตอมอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ นี่จะค่ะแจ่วหมักเล่นของนาง กินแบบบ้านๆนะคะช่วงนี้รู้อยู่นะคะว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แค่นี้ก็อิ่มท้องแล้วจ้ะ นี่ค่ะ หนึ่งเฮ็ดมีนะจ๊ะหนึ่งเฮ็ดแต่เมื่อวานนี่ค่ะเนี่ย คือเป็นยืดๆสุขบูรณ์สู หนึ่งเขาแรกบ่ฮู้จักอุ่นได้ บ่ได้อุ่นจะกินได้ ต่อไปนางตำกบพี่น้อง ตำกบเจ้าค่ะ แทนแทนแทน สิตำซิว่าข่าให้คุณแม่กิน คุณแม่ก็ยังบ่ทันได้ตื่นเนาะ ฝนตกแล้วเพิ่นนอนแสบเจ้าค่ะ นอนแสบโพดโพ ไม่ก็นอนไหม เดี๋ยวมัน
สบายดีป้าลุง
นี่นะจ๊ะ อุ้ยหัวข่าหอมเจ้าค่ะ ตำหัวข่านะเจ้าค่ะ ใส่ โคกใบเก่าแล้วบ่ต้องล้างนะคะ มันเสียรสชาติ ซอยก่อนพี่น้องซอยหัวข่าลงโคกก่อน กินแบบง่ายๆเรียบๆนะจ๊ะคะไม่ได้เหลือเลิศหรู ไม่ได้ดูไฮโซนะคะ กินพออยู่รอด อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงยามเฮ็ดนากินปลากินป่น แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอทนมีความสุขเหลือล้น บ้านเกิดเมืองเฮา ไม่ต้องใส่พริกนะคะคุณแม่จะกินไม่ได้ค่ะ เขาก็ตำข่าให้มันมุ่นๆก่อนพี่น้องค่อยตำกบลงไป ค่อยสีกบ วันนี้จะกินแต่ของสมุนไพรนะคะ จี้แห้งนะมันต้องตำนั่นแน่ให้มันแหลก สีกบลงไป ตำทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะทั้งหนังนะคะ ไม่ต้องดีแลปลากระป๋องนะคะ แหลกบ่แหลกก็แหลกในโคกนี่แหละค่ะ กินได้บ่กินกินได้ก็กินกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินนะคะ แซ่บแท้แน่นอนเจ้าค่ะ ตำมาโล่นโค่นเค้นเอา กับผักกาดฮีนนะคะ แซ่บๆกับผักกาดฮีนค่ะ ยอมเอาค่อยจ้ำเอามันสิเบิด ใส่หอมลงไปเจ้าค่ะ ตำเสร็จแล้วก็ใส่หอมลงไปเจ้าค่ะ แจ่วกบพี่น้องแจ่วกบเจ้าค่ะ หลายคนบอกว่าตำแจ่วเห็ด แจ่วเห็ดก็ตำอยู่จ้าเมื่อวานตำอยู่ ดีแล้วก็มาตำนะ ว้ายลืมใส่แป้งนัว <laughs> นางลืมใส่แป้งนัวขาดไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วตำกบนี่พี่น้องใส่แต่เกลือได้เขาบ่ใส่อัน บ่ใส่ปลาแดก หรือน้ำปลาค่ะใส่แต่เกลือนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน นี่แหละค่ะ ฮะเกลือยังเป็นเม็ดจะต่ำก้อนจักบาท ตำให้มันเข้ากันก่อน แจ่วกบจะแจ่วกบแห้ง แซ่บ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 ก็กินนะคะ อุ้ยหอม อันหอมมันนะพี่น้อง หอมมัน หัวข่าค่ะ หอมหัวข่า มามามากินน้ำกันเจ้าค่ะ ลงมือเจ้าค่ะอาหารตอนเช้านะคะข้าวเย็นๆนะคะ กับปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูเค็ม อันนี้แจ่วกบ ตำใส่หัวข่าบ่มีน้ำเผ็ดดอก คุณแม่เราบ่กินเผ็ดเจ้าค่ะ อืม ไม่แซ่บ ตำกบกับผักกาดหิน มาแม่พี่นิก กินเอิ้นแน่วะสันมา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  กับผักกาดหินตำกบ คนโจงส่วนไปกับกันไปหาเฮ็ดสวยอ่ะ พอดีนะพี่น้อง เปียกมันเหยาะเท่า
แต่เราก็มีคนโจกเราก็เก่งมากเลย
แล้วไปแต่เด็กถ้ามันไปแต่เด็กนะป่านนี้นะมาแล้วไปแต่เช้านะ แต่เช้าคนบริแห้งฉันนี่มันเอื้อนกว่านี้เช้านี่ อยู่พอ
ของนอนในเฮือนเสียงบลบลบลบมันคือแห้งแล้ว เพิ่นเลยเสยอยู่
ลูกกินข้าวแต่เด็กๆมันอยู่พอช่องเห็นใครขาใครลูกกับบ่ลูกจะคน อย่าไปหาเห็ดเบิ่งสิลูก
เขาไปชั่วไปแล้วชั่วชั่วแล้วบัด เขาเมื่อแล้ว เขาไปลำเขา บื้นยังปะเขาว่า
ไปก็ได้ จะไปมื้อนี้เนาะ เอาไปคอยหาเข้าไปเข้าไปไปไว้บ่ได้คอยหาผมทางกระแตก มันไปเริ่มคือวาน
เขาเมื่อไปยามเมื่อท่านมาบอก
งาม
ไปอ่ะ
อยู่เทียงปลาแหล่โคน
เขาไปแพ้ไปมันนะแม่จนช่วยแล้วนะ
ถ้าลุงไผเขาสิไปยามไปเยิมคนโตเขาก็ไปถากันดูแหละ ชงอีหมวยส่งขายาวกันเป็นชงขาเกิ่ง
แม่อยาก ส่งแบบนี้
มันทุกคนมีเนาะ
ตะกี้แต่ขายาวตะกี้แต่ขายาวแล้วเนี่ย
ผมมองค่ะ โอเคนะ
เฮ้ยเลยนะลง ไม่ใช่ใช่แบบแผนบริไปบ่
โอ้กูยังลงเปิดหน้าสามหาคลิปที่ส่งให้ตรงหน้า
นะ
เพื่อที่มา
ว่าเจ๊แรกก็จะไปที่ไหน เจ๊กู เจ๊กู
เขาขึ้นมาแล้วพุ่งเขาก็ได้ออกไป
เจ๊วิ
เขาขึ้นพายมาเป็นไปตา
โอ้แต่เขาห้องน้ำ ให้ใส่เงินหน่อย
เล็กน้อยเอ๊ะ แฝดหน้าหมูมั่ง
กันหิวไหม ตัดหมี่กันหิว กูกินข้าวน้อยเดียวเช้ากูทำบ่ทันอยาก
นี่มันขนม
ขนมกูให้พ่อมันไปเบิดเลยเด้
เจ๊คุย
ฮะ
เจ๊
คือเอาไป ตัดหมี่กันหิว
ซื้อเรื่องก็ขาย
หนังคุณ บอกบนจะ
มื้อนี้สิพา หาเฮ็ดแล้วมื้อนี้น่ะสิพาอันน่ะ พาหักคอย ห้อยกูอ่ะ
บ่เรื่องกับที่ฮักนั้น
พอเนื้อหำกูกินกัน
นี่รุ่นจะไป
กูมันลายมันบ่บดดอกกู
ไปเบิดบ้านเบิดเมือง
กู เต็มเลย
ง่าย เข้าเลยคือ
อารมณ์อย่างกบหัว
เข้าไปหนาว เดี๋ยวจ้าเป้า
น้ำกาไปกูสิว่าอีรถกูบ่ถือเขาน้ำดอกนักกู ใส่เข็มใส่สักนี่
หามากกินท่านเบิดเลย
คือผู้ใช้ส่ง นะผู้ใช้เจ็บ
หามาบัดนี้ล่างน้ำฮ้อนน้ำฮ้อนที่เคยลวก
สวัสดีพี่น้อง
มันจะช่วง
มาหามาบัดนี้ตัด ตีนใส่กระซ้ำใหญ่แล้วก็ข้างหม้อน้ำหลายๆแล้วก็ถอกหัวให้มันโยกให้เด้ให้มันยุบ ล่างบัด เด้อปั่นเขาเด้อ
เด็กๆมามันปั่นเขาไว้
เขากินแล้วแล้วยังแต่เพิ่นน่ะแล้ว
เอาคุณแม่บ่ดาวเต้
เขาก็ลุกกันนอนสบายอยู่
สบายดีป้าลูก
กินข้าว
บ่แม่นว่าหาก็ตื่น
กินข้าวเจ้าค่ะกินข้าวนะคะ
แต่เช้าแล้วจักสิเฮ็ดอิหยัง
เขาจะมารอบนึงแล้วไปหาเฮ็ดนะ
เขามาหรอก ไม่เท่าแต่ไปเมื่อกี้มีแต่เห็ดละโงกเต็มกระตานะ
เต็มตา มันหัวก็ออกนะมันเริ่มออก
มันหาก็ออกมือสองมือจังว่าคิดฮอดเฮ็ด
พี่นอดเฮ็ดผมไปหา
บ่ไปก็บ่แล้วฝนตก
พี่นอด
คิดฮอดเฮ็ดคือสิบานหุ่งเต็มป่าอยู่แหม
สบายดีป้าลูก
สวัสดี
ก็เลย
เงียบ
ค่ะ
สิพากันไป
หนาว
เจ้าบ่ไปนะบ่ทำ
เขาหาแล้ว
บ่ไปหนาว
กำลังกินข้าวเช้าได้ยังกินเหมย
เขากำลัง
จับต่ำก็
ต่ำกบกับหนึ่งเฮ็ด
ป่นกบแห่
หนึ่งเฮ็ดเอาเจียว
ปิ้งกบป่น
หนึ่ง
ปั่น
พี่น้อง
เฮ็ด
เจียว ต้ม
เฮ็ดชมพัก
ผัก แล้วก็
ปลาทูเค็ม
ไข่เป็นจ้าไข่เป็นจ้าไข่เป็น
โอ้ยหัวก็
อ๋อ
จ้าไข่เป็นจ้าไข่เป็นจ้าไข่เป็นจ้า
ไปนั่งนะครับ
อิ่มเหมือนเพื่อน
แม่
เอามา นั่งบันไดไว้
ฉันอยากจะมีพี่น้องเจ้าค่ะได้เสียมลาพระจากแล้วเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายดี
ทำไปใส่อีกเห็น